วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art ห้า วันแบบจัดเต็มทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะคะ ทุกๆท่านค่ะ โยทะกาจุลโลบลรายงานตัวนะคะ กับรายการ Variety Art ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันอังคารนะคะ ซึ่งเราวางไว้ว่าเป็นวันของศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย และวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ต้องบอกว่าเป็นศิลปินหนุ่มเจ้าของฉายาศิลปินเซเลบริตี้นี่นะคะ ต้องบอกคนนี้นี่เขาดังมากๆนะคะ แต่กว่าเขาจะประสบความสำเร็จจนขนาดนี้นะคะ หลายๆคนจนหลายๆคนเรียกว่าศิลปินเซเลบริตี้เนี่ยต้องไปฟังเรื่องราวของเขาค่ะ ขอต้อนรับวิษณุพงษ์หนูนันท์ค่ะ สวัสดีค่ะหนูนันท์
ครับสวัสดีครับพี่โย
เป็นไงคะฉายาศิลปิน
เสียงได้ยินชัดดีนะครับ
อ่าชัดค่ะศิลปินเซเลบริตี้นี่
<laughs> จริงๆชื่อนี้เขินนะครับพี่โย
โอ้ยเรื่องเขินเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าอะไรนะไลฟ์สไตล์อ่ะหลายๆคนที่ได้เห็นคุณใช่ไหมคะผ่านทางสื่อออนไลน์ทั้งหลายใช่ไหมคะก็จะเห็นว่าโอ้โหเป็นศิลปินนะเอ่อขับเอ่อ Lamborghini นะเอ่อมีเพื่อนอยู่ในแบบเป็นไฮโซเป็นเซเลบริตี้ในวงการบันเทิงแบบหลากหลายใช้ชีวิตที่แบบโอ้โหอันนี้นี่คือแบบสุดยอดแต่สิ่งหนึ่งอ่ะพี่เชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้ว่า กว่าจะมาเป็นทุกวันเนี้ยหนูนันต้องผ่านอะไรมาบ้างถูกไหมคะเขาบอกว่าณวันนี้หนูนันเนี่ยเป็นคนที่ฉีกกฎของคำว่าศิลปินไส้แห้งซึ่ง
ใช่
มันเป็นความภาคภูมิใจของคนในวงการศิลปะนะจริงๆแล้วอ่ะอืม
จริงๆก็เหมือนการเดิมทะเดิมพันทั้งหมดเพื่อลดความเสี่ยงครับพี่โยผมเองอะไม่ไม่ไม่กล้าผิดพลาดอะไรเลยถ้าถ้าพี่โย
อือฮึ ค่ะ
รู้โปรไฟล์ชีวิตผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมเองก็ก็เอ่
อ่าค่ะ
ส่งตัวเองเรียนด้วยอะไรด้วยก็คือแบบ
ค่ะใช่
คือที่บ้านเนี่ยก็พร้อม support นะครับทางพ่อแม่เนี่ยก็
ค่ะ
ยินดีเลยว่าเราจะทำอาชีพอะไรจะเรียนอะไรแต่เรารู้สึกว่าต้นทุนเรามีน้อยเนี่ยความยากจนก็ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ครับพี่โยเราก็ไม่กล้าจะผิดพลาดเวลาส่งงานเรียนชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องทำให้เต็มประสิทธิภาพครับนอกจากได้
อืม อืม ค่ะ อืม
A แล้วงานประกวดก็ต้องได้รางวัลด้วยเพื่อจะลดความเสี่ยง
ค่ะ
ผมว่าผมเคยพูดหลายๆครั้งเพราะว่าผมชอบที่ไอน์สไตน์เหตุผลที่ไอน์สไตน์เล่นเรือใบเก่งอะครับพี่โย
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าแท้จริงแล้วอ่าไอน์สไตน์ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยแหละก็เลยเล่นเรือใบแล้วก็
อืม
เดิมพันทั้งหมดเพื่อลดความเสี่ยง
ค่ะ
ก็เนี่ยครับผมผมว่า โดยเริ่มเนี่ยผมว่าอาชีพเนี้ยขาดทุนก็ต้องทำเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นอาชีพในฝันครับพี่โย
ค่ะ
ได้ได้ทำในอาชีพที่รักแล้วเนี่ยผมว่ากำไรจากมันเนี่ยเป็นเรื่องที่หลังเลย
อืม
เพราะฉะนั้นพอพอผมผมทำกับมันเต็มที่แล้วผมว่านั่นนั่นคือสิ่งคืนกลับมาที่กำไรมากมายแล้วครับพี่โยตอน
ค่ะ ค่ะ
อืม
อย่างหนึ่งที่เท่าที่ได้ศึกษาชีวิตของหนูนันจะรู้ว่าหนูนันเป็นคนที่ทำอะไรระวางแผน จะมี step ของมันในการทำงาน
ครับ ครับ
ถูกไหมคะอือฮึ แล้วไอ้ความ step ของมันในการทำงานจะจะทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ก้าวขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็ต้องวาง ต้องต้องวางแผนที่เอ่อต้องต้องวางแผนที่ให้กับตัวเองครับเป็นเป็นแบบเลยทุกวันเนี้ยผมดูปฏิทินเนี่ยผมใช้ปฏิทินเป็นภาพสมมุติในอนาคต
ค่ะ อือฮึ
คือเวลาเราเวลาเราใช้ปฏิทินเนี่ยถ้าเรามีภาพสมมุติในอนาคตเราจะเป็นใครเราจะทำอะไรมันจะชัดเจนไปหมด ผมว่าคนฉลาดอะแก้ปัญหาแต่คนอัจฉริยะเนี่ย
อือฮึ
จะป้องกันปัญหาเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยอยากให้ให้ปัญหามันเกิดเพราะว่าไหนๆเราก็มีจินตนาการอยู่แล้วแล้วก็
อือฮึ อือฮึ อ่าค่ะ
การป้องกันปัญหามันใช้จินตนาการสูงครับพี่โย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเราด้วยความเป็นศิลปินที่มีความได้เปรียบทางด้านจินตนาการเนี่ยเราก็ไปวางแผนได้วางแผนอนาคตให้ตัวเองวางแผน
จินตนาการ อือฮึ
อนาคตให้กับ ครอบครัวเรา
ค่ะ เพราะว่าอย่างเห็นก็คือเอ่อเรียนจบถูกไหมมีแฟนมีครอบครัวมีลูกเอ่อค่อยๆเป็น step ต่อไปคุณคุณผู้ฟังคะถ้าเกิดได้เห็นเขาในไลฟ์นะคะจะเห็นเขาหล่อมากนะเขามีครอบครัวนะคะต้องบอกไว้ก่อนไม่ได้หรอกค่ะภรรยาเขาห่วงนะคะคือไม่ไม่ต้องขายกันเลยนะตรงนี้ไม่หรอกที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเขามี partner ที่ดีคือภรรยา
ใช่ ผมว่ามันเป็น
อือฮึ
หลังบ้านหลังบ้านพอพอมันดีแล้วมันไม่ไม่มีเรื่องให้เราต้องกังวลอีก
ค่ะ
แล้วก็ ผมว่าเบื้องหลังศิลปินที่ยิ่งใหญ่ก็คือศิลปินที่ยิ่งใหญ่กว่าอีกคนหนึ่ง <laughs> ก็คือ
<laughs>
ก็คือภรรยานะครับ
ก็ ก็คน ภรรยาที่อยู่หลังบ้านนะคะแล้วเบื้องหลังภรรยาอีกทีก็คุณลูกใช่ไหม
แล้วแล้วอยากบอก นะอยากบอกพี่โยว่าที่จริงวันเนี้ยที่ไลฟ์เนี่ย
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นวันเกิดเขา
อ๋อ
แล้วก็ที่จริงอ่ะก็ก็ก็เตรียมแผนไว้ตอนที่โยโทรมาก็ยังเอ๊ยยังไงดีแต่ก็ไม่ไม่ไม่เลือกที่จะบอกนี้ไปเพราะว่าทางเขาเองอะเขารู้สึกว่าพอมันเป็นหน้าที่เราอะเขาเขา
อ่าฮะ
เขา confirm อยู่ตรงนี้ตลอดเลยเขา standby เต็มที่แล้วก็
โอ้ตายละ
เนี่ยครับวันเกิดเขากลายเป็นว่าเขาเขาต้องมา นั่งเครียด
Happy birthday ฝากฝากสุขสันต์วันเกิดภรรยาด้วยนะเออ
นะ พี่โยฝาก
สุขสันต์วันเกิด ค่ะ
สุขสันต์วันเกิด
ค่ะมีสามีแบบว่าที่น่ารักมีลูกที่น่ารักค่ะต้องบอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะแล้วก็อย่างที่บอกกว่าหลายๆคนชอบมองตรงตรงปลายทางของความสำเร็จ แต่ไม่คิดว่าจริงๆแล้วกว่าเขาจะสำเร็จเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง อย่างหนูนันคิดยังไงกับเวลาที่บอกว่าเนี่ยฉายาเขาคือเซเลบริตี้เนี่ยเออและเป็นยังไงกับคำที่บอกว่านี่แหละเป็นอีกหนึ่งในศิลปินที่ฉีกกฎของคำว่า
อืม
ไส้แห้งอ่า
อืมผมผมอยากให้มองเรื่องการเติบโตแบบทบต้นมากกว่าครับพี่โย
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะผมว่าศิลปินที่ success เลยไม่ไม่ใช่แค่ผมนะผมผมเห็นหลายคนเลยในวงการศิลปะเขาเขาทำการบ้านอ่ะเขาเขา
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
เขาเตรียมเขาเตรียมที่จะโตในในเลเวลต่อไปเพราะจะบางคนอาจจะยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวบางคนเก็บเกี่ยวแล้วแต่ผมว่า
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เอ่อทุกคนก็ล้วนสร้างเครดิตอยู่ซึ่งเครดิตเนี่ยมันก็เป็นแจดอกสำคัญของศิลปินเลยนะครับ
ค่ะ อือฮึอือฮึ
แล้วก็ก็เห็นเลยว่าศิลปินหลายๆคนเขาก็กำลังเก็บส่วนดีส่วนเนี้ยที่เรียกว่าเครดิตอยู่อย่างผมว่าไม่อยากให้เรียกว่าเซเลบริตี้เพราะว่าการที่ผมได้ไปรู้จักหรือไปมีคนแวดล้อมเป็นคน
อือฮึอือฮึ
เป็นคนที่เขาอาอาจจะมีชื่อเสียงบ้างหรือเป็นคนในในสังคมมีหน้ามีตา
ค่ะ
เพราะมันมันก็เป็นเรื่องของเครดิตแหละผมว่า
ค่ะ
ถ้าเราทำทำตัวให้น่ารักสะสมบารมีจากความน่ารักไปเรื่อยๆเนี่ย มันมันก็ไอความนอบน้อมเนี่ยมันก็จะคืนมาเป็นบารมีให้กับเราผมมองเรื่องบารมี
อือฮึ
เล็กน้อยมากเลยผมมองว่าเอ้ยมันมันความรักที่เรามีที่ต้องสะสมไปบารมีแปลว่าต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความความน่ารักนอบน้อมต่อเนื่องไปเรื่อยก็เท่ากับเราสะสม
อือฮึ ค่ะ
บารมีจากความความน่ารัก
ค่ะอุ๊ยแต่มันเป็นความจริงนะเพราะว่าหนูนันเป็นคนน่ารักแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูและสิ่งที่หนูนันมีก็คือคือกับทุกคนหนูนันจะไม่เคยลืมเลย ว่าในทุกๆ step ของชีวิตมีใครอยู่ในชีวิตด้วยอืมคราวนี้ว่าในเรื่องของงานบ้างนะคะแน่นอนมีคนถามมาแอบเห็นใน Facebook ว่าเอ๊ะมีคนถามว่าเป็นอะไรกันแน่ระหว่างเป็นประติมากรหรือจิตรกรเออ เพราะว่าเขาคุณผู้ฟังคะคุณผู้ชมคะเขาเป็นคนที่มีฉายาว่า
โอ้จริง
อย่าบอกเรื่องของการจองเพราะว่าประติมากรรมเป็นการจองที่หายวับภายในกระพริบตาภายในไม่กี่นาทีไม่ถึงห้านาทีหมดแล้วอืมนั่นน่ะถึงขนาดมีการเอ่ออะไรนะเรียกว่าต้องมีกฎมีอะไรมากมายเลยเออถามหน่อยดิเรื่องนี้เป็นยังไง
ๆอยากจะถ่อมตัวครับแต่ต้องบอกว่าวินาทีหลักวินาที <laughs> ล้อเล่นกันพี่โย
โอ้โห เฮ้ยตายแล้วฉันมีอะไรของเธอบ้างที่ฉันเอามาขายเนี่ย
คือเอ่อเรื่อง เอ่อ เป็นตั้งแต่สมัยเรียนครับพี่โยอย่างอย่างใครเรียนศิลปะเนี่ยจะรู้ว่าเราจะต้องค่อยๆเลือกวิชาเอกคือจะมีจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์ผมเองก็ดันดัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปชอบทุกอย่างเลยอย่าอย่าเรียกว่าถนัดหรือเก่งครับพี่ผมว่าผมไปไปไปชอบ
ค่ะ ค่ะ
ชอบในกลวิธีแต่ละอย่างผมชอบทั้งภาพพิมพ์ชอบทั้งประติมากรรมชอบทั้งจิตรกรรมก็ทำมาตลอดแล้วก็โดยหลักสูตรอ่ะมันต้องเลือก
ค่ะ ค่ะ
เลือกตัดทิ้งไปทีละอย่าง ผมก็ตัด
ค่ะ
ภาพพิมพ์ออกไปก่อนด้วยความเสียดาย
ค่ะอือหือ
ไม่ไม่ใช่ว่าอ่าก็มันต้องลำดับไปตามนั้นก็เหลือจิตรกรรมกับประติมากรรมตอนนั้นจำได้ว่า
ค่ะ
ผมเนี่ย เริ่มมี skill ทางปั้นเนี่ยแซง paint ก็ไปถามอาจารย์ที่เป็นประติมากรนะครับผมผมผมควรเรียนอะไรดีครับอาจารย์ผมควรเลือกเอกเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ ก็บอกมาว่าเฮ้ยเองปั้นเก่งเองต้องเรียนปั้นแล้วแหละ
ค่ะ
ผมก็บอกโอเคครับอาจารย์ขอบคุณสำหรับคำตอบแล้วผมก็ไปเลือกเรียน paint แล้วก็
อืม
เอ่อมาตอบคำถามอาจารย์ทีหลังว่าอาจารย์เขาก็ถามว่าอ้าว
ค่ะ
แนะนำไปว่าเป็นปั้นทำไม ทำไมทำไมกลายเป็นเลือกเรียน
<laughs>
paint เพราะบอกว่าก็ก็เพราะว่าคุยกับอาจารย์แหละแล้วก็เข้าใจดี สื่อสารมาแล้วผมเข้าใจชัดเลยว่าการศึกษามันให้ให้ให้องค์ประกอบเหล่านี้สิ่งที่ผมไม่ถนัดผมยังเรียนรู้ได้ผมต้องรีบเรียนรู้ก่อน
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมอ่อน
ค่ะ
paint ผมยังต้องเติมเต็มด้วยด้วย painting ผมก็เลยไปเรียน
ค่ะ
เรียน สุดท้ายแล้วผมก็เลือกเลือก
อืม
painting มาแล้วพี่โยก็จะเห็นว่าพอมาทำอาชีพศิลปินเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ยังไม่ทิ้งสองสาขานี้เพราะผมมองว่า
ค่ะ ใช่ใช
หัว่ หัวเรื่องที่ผมคิดมันใหญ่กว่ากว่านั้นนะผมนึกว่าอ่าผมคิดเสมอว่าผลงานอะยิ่งใหญ่กว่าผู้สร้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือผมก็เขียนโพสต์เนี้ยในในใน Facebook นะครับว่า
ค่ะ
ว่าผมผมไม่แคร์ว่าผมจะโดนเรียกว่าอะไร
ค่ะ
ผมแคร์ว่าผมสร้างอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้มากกว่า
ค่ะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยศิลปินเองเนี่ยก็ มีความสามารถในการทำอะไรได้หลากหลายแบบจริงๆมันไม่จะมีความจำเพาะว่าต้องเป็นอะไรแต่อย่างหนึ่งที่เป็นคือเป็นคนทำงานศิลปะ ก็น่าจะน่าจะตรงนั้นมากกว่าเนาะไม่ว่าไอ้ที่ทำมันจะเป็นแบบไหนแต่มันคือการทำงานศิลปะ
ใช่ ใช่ครับอยากให้มองภาพใหญ่ที่เรียกว่าผลงาน
เพราะว่าไอ้ อ่าใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานศิลปะมันมีหลากหลายแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อถึงเรื่องราวของการทำงานของหนูนันและก็มุมมองเกี่ยวกับวงการศิลปะและมากกว่านั้นนะคะเดี๋ยวใครคิดถึงเขายังไงเดี๋ยวไปฟังเพราะช่วงนี้เขามีงานแสดงด้วยนะคะแต่ว่าต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
รายการมองรอบทิศคิดทันข่าว โดยดีเจฟาสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวนำเสนอวาไรตี้ข่าวสารเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ติดตามมองรอบทิศคิดทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art ห้า วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะคะ กลับสู่รายการนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับวิษณุพงษ์หนูนันท์ค่ะ ค่ะ เรามาพูดคุยกันต่อนะคะ หนูนันท์ อยากจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในงานของหนูนันท์นะ
ครับ
ตั้งแต่ยุคแรกที่ก็พี่จำได้ว่าว่าจะเป็นอย่างไฟเบอร์กลาสถูกไหมคะ แล้วก็จนมาถึงในส่วนของปัจจุบัน แต่มันมีอยู่ชุดหนึ่งที่ไปได้รับรางวัลที่ญี่ปุ่น อืม
ดินเหนียวญี่ปุ่น
ใช่ใช่ตอนที่ไปญี่ปุ่นที่เป็นรูปปั้นใช่ไหมที่แบบว่าอะไรอะที่มีการเขาพี่ก็เรียกไม่ถูกอะที่มีการห้อยอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ายังไงนะหนูนันแบบนั้นน่ะ
อ๋อเป็นเป็นอันนั้นเป็นดินเหนียวญี่ปุ่นครับเป็นดินเยื่อกระดาษแล้วก็
อ่า
อ่าลงผมลงเป็นสีน้ำมันเลยครับ
อ่า
แล้วก็อ่ามีการปักผมด้วยอันนี้ก็ทำเจตนาทำเป็นตุ๊กตา
อ่า
เป็นเป็นชุดชิบาริครับชิบาริเป็นศาสตร์การมัดเชือก
อ่าใช่ ค่ะ
ศาสตร์มัดเชือกของญี่ปุ่น
ซึ่ง
ครับผม
ซึ่งตรงนั้นก็ดูแบบว่าแรงนะดูแล้วแรงอะมีคนเคยบอกไหมว่าเฮ้ยเออแรงเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้น ตอนนั้นก็คอนเซปต์ครับพี่โยผมจำได้ว่าชิ้นแรกเนี่ยเกิดตอนโควิด
อืม
อืมตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเขาก็ work from home คือก็ล็อกดาวน์กันไปไหนไม่ได้เลยผมนึกถึงพันธนาการ
ค่ะ ค่ะ
คอนเซปต์หลักมาจากการพันธนาการแล้วก็เอ่อการพันธนาการด้วยเชือกอะครับก็ไหนๆเราจะทำงานประติมากรรมอยู่บ้านอยู่แล้วผมก็เอาเชือกมาล้างตึงกับงานประติมากรรม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึอืม
มาห้อยมาห้อย ก็ไม่คิดว่าคนจะชอบกับงาน <laughs> งานแบบ
ใช่ ได้ได้ข่าวว่าคุณบุญชัยชอบมากแล้วก็มีไปอยู่ที่โมคาด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ก็ได้รับความกรุณาจากคุณบุญชัยครับชุดนี้ทั้งเอ่อทุกชิ้นเลยก็อยู่ที่ที่โมคา
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าประสบความสำเร็จเรื่อยๆตอนนี้ก็จะมีคือคือชอบชอบไอเดียถ้าเกิดว่าใครติดตามหนูนาจะเห็นว่าไอเดียของเขาในงานของเขาแต่ละอย่างเนี่ยมันจะต้องมีมี detail เล็กๆน้อยๆที่ไม่เหมือนใครและมากกว่านั้นเราก็จะเห็นในเรื่องของ anatomy ถูกไหมอย่างหลังๆนี่ก็จะมีแบบโอ้โหแบบมัดกงมัดกล้ามเต็มไปหมดเลยดิฉันคนหนึ่งอะค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมบอกว่าเมื่อไหร่เขาอยากจะปั้นยักษ์ยักษ์แปลงอะค่ะดิฉันอาสาอยู่ค่ะแต่ว่าเขายังไม่มีแรงบันดาลใจ
โอ้โห
ตอนนี้นี่งานชุดใหม่ที่เตรียมไว้
ครับผมเคยเคยวาดรูปพี่โย
ใช่เคยวาดวาดรูปพี่วาดที่แบบดวงตา ทุกวันนี้ยังเก็บไว้เลยแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตาเราคนชอบพูดหลายทีเรื่องดวงตาว่าเป็นคนที่เวลาที่มองดวงตาจะคิดถึงแบบเหมือนดวงตาพญานาคที่แบบดูจ้องแล้วดูแบบ ดูอะไรดูดูไม่ค่อยเหมือนดวงตาผู้หญิงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยโอ๊ยอย่าเราไปพูดถึงเราเลยพูดแล้วเหมือนอะไรอ่าที่คุณสุรเดชการทามาชอบพูดอ่ะค่ะต่อตอนนี้นี่เห็นว่าเตรียมงานอยู่นะคะมีหลายงานเลยเนี่ยช่วงนี้
ครับผม อ่าเดือนนี้เดือนนี้มีสองงานครับก็
ค่ะ
ก็จะทางผู้จัดเนี่ยเขาเขาบังเอิญจัดที่เดียวกันวันเดียวกันเวลาเดียวกันเปิดนิทรรศการเวลาเดียวกันก็สองงานวันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับนิทรรศการ I am Fine ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อีกนิทรรศการหนึ่งก็ The We Wear ครับผม
ค่ะอืม
ที่ River City ครับผม
ค่ะแล้วโปรโมทนิทรรศอ่าเรื่องของตัวเองด้วยอย่าลืมนะคะ Art for Art Show ดาวค้างฟ้าค่ะ
ครับผม
วันที่สิบห้าวันที่สิบห้าวันที่สิบห้ามิถุนายนได้เตือนเนี่ยนี่นี่เตือนออกอากาศเลยเนี่ยแต่เห็นว่าเตรียมนิทรรศการเดี่ยวของตัวเองอ่า
<laughs> อ่า <laughs> ใช่ครับช่วงนี้ก็จะ
เราจะได้เห็นอะไรในนิทรรศการเดี่ยวของของของหนูนันคะ
อืม เผยนิดนึงใช่ไหมครับ
อ่ะเผยนิดนึงนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
ผม เป็นผมไม่เคยเตรียมงานแสดงเดี่ยวนานขนาดนี้เพราะว่าห่างหายไปจากนิทรรศการเดี่ยวนานมากแล้วด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะ แสดงงานตอนตอนแสดงก็
อือหือ
เลือกสถานที่อยู่นานพอสมควรแต่สุดท้ายก็ได้ความกรุณาจากคุณบุญชัยนะครับไปเลือกแสดงที่ท่า
ค่ะ อือหือ
ก็ก็ก็ ผมว่า อ่าพี่สุริยากับคุณบุญชัยก็ถือเป็นกัลยาณมิตรนิเวศที่คนใกล้ตัวที่ทำงานด้วยกันแล้วก็มีความสุขครับก็จะแสดงงานเดี่ยวของตัวเอง
ค่ะ
เดือนกุมภา
ประมาณเดือนไหนคะกุมภาปีหน้าโอเค
เดือนกุมภาปีหน้า
อ่า นะคะก็เตรียมตัวสำหรับ
ถ้าถ้า
เอฟ ซี หนูนันก็เตรียมตัว อย่างหนึ่งสิ่งที่ที่ได้เห็นของหนูนันคือแนวทางในการดำเนินชีวิตที่มีความ
ครับผม
balance บ้างเผลอๆก็ไปธรรมะและ เผลอๆก็อ่าอันนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ที่ทำให้เอ่อการงานการทำงานของหนูนันเนี่ยมันมีความพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะมีการใช้เรื่องของสมาธิเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ โอ้มีส่วนมากครับตอนตอนไปปฏิบัติธรรมผมเห็นเลยว่า
ค่ะ
ประสบการณ์ก็ส่วนหนึ่งสิ่งที่เรารับรู้เลือกจะจดจำมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งมันมันคนละเรื่องกันเราอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
จำกับเจอมันคนละอย่าง
ค่ะ
ธรรมะก็สอนสอนสิ่งนี้ทุกวันนี้ผมก็อ๋อแยกได้แล้วต่อให้เราเจอเรื่องไม่ดีเอาเราเลือกที่จะจำอีกอย่างหนึ่งได้
ค่ะ
ดังนั้นผมก็แยกระหว่างจำกับเจออันนี้อันนี้ก็ไป ธรรมะสอนสอนหลายสิ่งครับแล้วก็
ค่ะ
ที่สุดคือพลังแห่งการซ้อม
อือหือ
ผมว่าผมว่าการให้เวลากับ สมาธิเพราะเดี๋ยวนี้ก่อนจะทำงานก็จะนั่งสมาธิก่อนแล้วก็ทำงาน
ค่ะ
แล้วก็งานก็
ค่ะ
กำลังนึกว่าตัวเองอ่ะเริ่มมีอายุแล้วจะจะหมดไฟหรือพลังงานจะน้อยหลังๆนี่กลายเป็นงานบ้าพลังมากตั้งแต่มันมานั่งสมาธิเพราะว่ากลายเป็นว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมได้พลังคืนมาจากส่วนที่เขาเรียกว่าสติอะครับการอยู่กับปัจจุบันโดยไม่เผลอเลอมันมันมันให้กำลัง
ค่ะ
พลานุภาพสูงมากครับ
ค่ะแล้วหนูนันมีการวางชีวิตตัวเองไว้ยังไงเพราะตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะอ่ะคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยและอาชีพศิลปินเนี่ยมันจะต้องยาวถูกไหมฮะ แล้วมีการ plan อะไรไว้ให้กับตัวเองบ้างอะไรที่อยากทำและยังไม่ได้ทำและตั้งใจจะทำต่อไป
โอ้แต่จริงในแง่ของความสำเร็จผมมองความสำเร็จเป็นยาขม
อืมทำไมล่ะคะ
แต่หลายหลายคนหลายหลายคนน่ะอิจฉาก็จะเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยอยาก success แบบพี่หมียันหนูนั่นบ้างจังอยากประสบความสำเร็จ
อืม อืม
แต่ผมไม่อยากให้ให้มองอย่างนั้นไว้ก่อนเตือนตัวเองว่าความสำเร็จเป็นยาขมนะถ้าคุณคิดจะอร่อยกับมันอะมันมันอาจจะไม่อร่อยอย่างที่คิด
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นสุดสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นบทเรียนแหละที่จะฝัง
อืม
ลึกไปเป็นเป็นความทรงจำของแต่ละคน แล้วก็
อืม
เรียนรู้ในรูปแบบของตัวเองอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้นี่ความความสุขที่สุดของหนูนันอยู่ตรงไหน
ก็ ความสุขอยู่ที่ครอบครัวครับตอนนี้ตอบง่าย
เออ
เด็ก
เออนะลูกสามคนกำลังโตเลยนะคะแล้ววางอะไรไว้ให้เขาบ้างคะสำหรับชีวิตในอนาคตของเราเพราะว่าคนโตนี่ ได้ได้พ่อเลยนะเป็นมือรางวัลเลย
ๆเป็น
<laughs>
เกียรติบัตรเต็มเลยครับ
อือฮะเขาสะสมเกียรติบัตร
ครับ
<laughs> ค่ะเขาสะสมเกียรติบัตรแล้วก็เป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดเป็นเป็นนักกีฬา
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ไปวิ่งครับก็เป็นปกติครับก็ความสำเร็จเป็นยาขมปีแรกก็แพ้ไป
เอ่อเดี๋ยวปีต่อไปก็เดี๋ยวดีขึ้นเองหนูนันคะด้วยการที่ว่าหนูนันเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินในวงการศิลปะ
ครับผม
หนูนันมองวงการศิลปะในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋ออันอันนี้ดีครับพี่โยผมผม
อืม
ผมยัง จริงๆก็อืม ผมมองคนเป็นสามระดับพี่โย
อือฮึค่ะ
มองเป็น แย่งแย่งแข่งแบ่งคือ
ค่ะ
คน คนที่มีความคิดแบบทัศนคติเก่าๆอันอันนี้ต้องขออนุญาต กล่าวก้าวเรื่องนะเหมือน
อ่าฮะ
ผมว่าถ้า ถ้าแย่งกันดีเนี่ยไม่มีใครได้ดีแต่ถ้าแข่งกันดีมันก็ได้ดีบางคนแต่ถ้าแบ่งกันดีได้ดี
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็วงการศิลปะใช่ครับวงการศิลปะก็ก็
ได้ดีทุกคน
ก็ต้องการองคาพยพแบบนี้ครับคนที่พร้อมจะโต
ค่ะ
ผมว่านักสะสมคนหนึ่งเนี่ยเขาเขาไม่ได้มีพันธะต่อศิลปินหนึ่งคนแบบชุดความคิดเก่าแล้ว เขาก็มี
ค่ะ
รูปมากมายเขาแค่จะซื้อเพิ่มไปอีกรูปหนึ่งเท่านั้นเอง
อือฮึ
แล้วการการที่เขาจะไปซื้อ รูปใครต่อจากเราเนี่ยเขาต้องจดจำเราในฐานะเอ่อ เราต้องสามารถส่งต่อคนอื่นๆในวงการได้
อือฮึ
อืม เพราะว่าผมอะผมไม่อยาก
อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญ
ใช่ไม่อยากให้คนมองคนในวงการเองเป็นศัตรูผมว่าทุกคนก็เป็นเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยแหละแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีมีเป้าประสงค์เดียวกันคือจะทำให้วงการเนี่ยเติบโต
ค่ะ
อืม
และจริงๆแล้วตอนนี้วงการของเราก็เติบโตไปมากนะคะมีคนสนใจเข้ามามากมายนะคะในในหลายๆแง่หลายๆมุมมีวิธีมีวิธียังไงในการประคองตัวเองที่พอมันมีชื่อเสียงแน่นอนมีคนเข้ามาหาเราเยอะแยะมากมายเลยเรามีวิธีในการประคองตัวเองยังไงบ้างคะหนูนัน
ตอนนี้นะครับ ก็ยังยังยัง สะสม บารมีจากความน่ารักอยู่ครับพี่
ค่ะ
อืม
น่ารักให้กับทุกคน
ครับแล้วก็ถือผลงานเป็นหลัก
ค่ะ ตรงนั้นแหละคือคือสิ่งสำคัญนะคะเวลาที่แบบว่าตัวตัวของเราเองการวางตัวของเราเองนั่นแหละที่จะเป็นเกราะป้องกันตัวของเราเองนะคะ
ขอขอแก่ไปตามวัย
คราวนี้อ่า
<laughs> ค่อยๆค่อยๆแก่ไปตามวัยนี่หัวงอกหมดแล้วครับ
นี่นี่ชอบพูด คือชอบพูดชอบชอบพูดแก่มาหลายรอบแล้วกระเทือนคนพูดตรงนี้
โอ้
กระเทือนคนสัมภาษณ์มากเออนะคะถ้าเกิดว่าคุณคุณคุณอันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะวัยวุโส
ไม่เลยก็ผม
<laughs> วัยวุโสนะคะค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยตอนช่วงนี้มีผลงานใหม่ๆออกมาชุดใหม่ล่าสุดเนี่ยเรียกชุดอะไร
อ๋ออันเนี้ยนารายณ์เกษียณ
เห็นมาเป็นซีรีส์เลย
ใช่ครับพี่โยคือตอนแรกอ่ะผมคิดถึง
เออ
concept การเกษียณก่อนคือมันสะกดคนละอย่างเกษียณอายุราชการกับเกษียณสมุทรมันคนละอย่างกันเลยแต่ผมคิดเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
concept ลอยๆว่าเฮ้ยอาชีพเราเนี่ย มันเป็นอาชีพที่ไม่มีวันเกษียณนะ
ค่ะ
ไหนๆก็ไม่มีวันเกษียณละทำอะไรสักอย่างสิทำอะไรทิ้งท้ายให้มันดูเหมือนแบบเฮ้ยทิ้งท้ายอีกแล้วเฮ้ยทิ้งท้ายอีกแล้วแล้วเหมือนเราเกษียณเกษียณตัวเองอยู่ตลอดเวลา ผมก็นึกถึงตอนนั้นไปเดินทางพี่โยแล้วก็ต้องยอมรับว่าเห็นงานปั้นนารายณ์เกษียณสมุทรที่สุวรรณภูมิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็อยากจะทำงานที่มันเตือนตัวเองถึงเรื่องการเดินทางอยู่ตลอดเลย คือแบบทุกครั้งเราต้องกล้าที่จะเดินทาง
ค่ะ
เนี่ยเราเดินทางก็ได้เห็นเพราะฉะนั้นเราก็อยู่กับบ้านนั่นแหละทำงานที่เตือนตัวเองเรื่องการเดินทางก็เลยทำ
อือฮึ
นารายณ์ เกษียณสมุทรขึ้นมาซึ่งเกิดจากคำพ้องเล็กๆเองครับคือการเกษียณสมุทรแล้วก็ผมเองชื่อวิษณุพงษ์ใช่ไหมแล้วก็วิษณุเนี่ยก็คือ
โอ้โห อ่า
วิษณุพงษ์คือเผ่าพันธุ์ของพระนารายณ์นั่นแหละแล้วก็พยายามจะทำตำนานใหญ่เนี่ย
โอ้โห
นารายณ์เกษียณสมุทรขึ้นมา
โอ้โหตื่นเต้นมากก็ถ้ายังไงแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมก็ต้องไปติดตามดูได้นะคะเจอเขาได้ในออนไลน์หรือว่าจะไปชมนิทรรศการของเขาก็ได้นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะหนูนันมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันกับพี่นะคะบอกเลยว่ามีความสุขมากๆที่ได้เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะในการพูดคุยหวังว่าครั้งต่อไปจะได้คุยกับลูกสาวเนาะเพราะว่าเขาเป็นมือรางวัลนะคะฝากบอกด้วยนะคะ
ครับ ได้เลยครับ
ค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเรารายการของเรามีทุกวันค่ะมีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้เป็นวันพุธเป็นเรื่องราวของความบันเทิงบันเทิงค่ะเพราะเราจะมี คุณแม่ของเรานะคะป้าเดฟรีแมนนะคะแล้วก็พี่บอย พี อาร์ จะมาร่วมพูดคุยถึงเปิดม่านนางโชว์ค่ะหนูนันเราจะมาเปิดม่านนางโชว์ว่าเบื้องหลังนางโชว์ที่เขาทำงานกันเนี่ยเขามียังไงบ้างแล้วเขามีการคัดเลือกนางโชว์ยังไงบ้างนะคะแต่ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้นะคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านคะยังไงก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะวันพรุ่งนี้นะคะวันวิสาขบูชาวันหยุดโยไม่หยุดนะคะเปิดฟังได้นะคะทาง
ครับ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ค่ะวันนี้นะคะโยและทีมงานทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม